Give it to me like.
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับครูแจ็คอีกแล้วนะครับ EP ที่ 5 แล้วครับผมวันนี้นะครับ เรากำลังจะพาคุณพ่อออกถนนจริงกันนะครับ คุณพ่อชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพ่อวิมานครับสางชัยภูมิครับ
คุณพ่อวิมานนะครับ เคยขับรถมาไหมครับ คุณพ่อ
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยเลยนะครับ แต่วันนี้ครูจะพาคุณพ่อออกถนนจริงนะครับ โดยใช้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม แล้วเราจะกลับมากันนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ไปดูภาพด้านนอกกันนะครับ ผมไป นะโอเคครับ ตอนนี้เราออกถนนจริงมาได้สักครู่หนึ่งแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อนิ่งไหม
ครับ ดีครับดีครับ
เห ยียบไปเท่าไหร่ครับคุณพ่อตอนนี้
เยี่ยม ตอนนี้ไป70กว่าแล้วครับ
โอเคครับ ความเร็วไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ผมไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตื่นเต้นไหมครับพ่อ
ก็เริ่มจะดีแล้วล่ะครับ
เริ่มจะดีขึ้นแล้วนี่คือวันแรกเท่านั้นเองนะครับ ขับต่อไปเก่งแน่นอนนะครับ ผมโอเค ไปดูด้านหน้ากันนะครับ โอเคครับ นี่คือสภาพการจราจรด้านหน้าของเรานะครับ วันนี้ ชื่อถนนค่อนข้างโล่งนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม นี่ สภาพการจราจรด้านหน้านะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างแจ่มใสมากนะครับ ชิบ รู้สึกเหมือนตกหลุมอากาศเลยครับช่วงนี้ รู้สึกเหมือนขับขี่อยู่พัทยายังไงครับพ่อมอเตอร์เวย์พ่อ
ครับ
ครับผม
อ่า
ตื่นเต้นไหมพ่อหายยัง
มี อยู่ครับธรรมดา
มีอยู่ครับ แต่ธรรมดานะครับผมโอเคงั้นยาวไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้กลับมาถึงด้านในโรงเรียนแล้วนะครับ คุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับออกจริง
ครับ โอเคอยู่ครับผม
โอเคอยู่ครับผม
ครับดีอยู่ครับ
ตื่นเต้นวะ
ครับก็นี่แน่ธรรมดาตอนแรกๆครับผม
นี่แน่ธรรมดา วันนี้แค่วันแรกนะครับผมโอเคนะครับ กลับมาอย่างปลอดภัยนะครับไว้เจอกันใหม่
ครับ
EP หน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม